สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสมาชิกและพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับผมพบกันเหมือนเดิมนะครับนี่คือแนวทางในส่วนของเลขเด่น เลขนำโชคประจำวันนะครับในส่วนของวันที่สี่พฤศจิกายนสองห้าหกหกนะครับก็จะมีส่วนของตัวเด่นนะครับสำหรับวันนี้เด่นหก สอง ศูนย์นะครับวิ่งรูดนะครับเป็นในส่วนของหนึ่ง สามนะครับผมมาดูในส่วนของชุดสองตัวนะครับมีสิบชุดด้วยกันนะครับชุดนี้จะเน้นในส่วนของฮานอยรอบเย็นนะครับ ก็จะมีในส่วนของสองสี่ สองหก นะครับห้าเจ็ด ห้าเก้า เจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่ง สองเจ็ด สองศูนย์ ห้าศูนย์และก็ห้าสามนะครับชุดสองตัวนั้นจะมีสิบชุดนะครับผม ในส่วนของคู่คัดนะครับพี่น้องสมาชิกนะครับใครที่ติดตามผลงานก็นะครับไปติดตามรับชมนะครับในส่วนของวิดีโอช็อตนะครับเดี๋ยวจะลงเป็นคลิปสั้นนะครับคัดชุดสองตัวไว้ให้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็นำเสนอในส่วนของ ตัวเด่นวิ่งรูดและก็ชุดสองตัวนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพบกันใหม่